ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยาม ตอนรับปี 2566 2 มกราคมเด้อพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่กับ ตลาดเขาเอิ้นตลาดตลาดหนองบัวเนาะ
ป่ายางทางโค้ง
ป่าป่ายางทางโค้งหนองบัวไชยวานกันทรมเนาะ
ใช่ครับ เป็นที่ใหม่
เป็นที่ใหม่เนาะแต่ย้ายไปดีเนาะ
เก่าที่นี่แต่ไม่มีแล้ว
อันนี้ อันนี้ถุงจะบาทพ่อค้ามานี่เนี่ยตอนนี้ผมนี่นี่
หนึ่งร้อยครับ
ถุงละร้อยเนาะนี่พ่อค้าถุงละร้อยพี่น้อง
ครับ
อันนี้ หนังงัวหนังงัวแท้
มีทั้งวัวทั้งควายครับ มีสองอย่างเลย
ใส่หนังข้วย
อันนั้นไอไอที่ถือนั่นจะเป็นหนังควายครับ
เอาเบิ่งอยู่ไหนผู้ที่หัวหนังข้วย
หนังวัวมันจะจะเป็นมีแต่วัวบางเนี่ยครับ
โอ้อันนี้ข้วยวะนี่
อ๋อ
ใช่ครับหนาๆนั่นหนังวัว
โอ้เขาเอากินอะไรวะเนี่ย
เผาครับ แล้วก็ทุบ
เขาคือกันบ่
ครับ เผาเตาถ่านโยนลงเลยครับจนดำทุบออกมามันจะเหลือง
มันจะเปื่อยบ่
ครับเปื่อยกว่าเปื่อยดีกว่าตัวนี้อีก
อันนี้หนังควายเด้อพี่น้องเด้อพ่อค้าเพิ่นบอกหนังควาย
ครับ
อันนี้ชื่อร้านหยังก่อนนี่
ตลาดป่ายางทางโค้ง
อ๋อ
ใหม่
ใหม่เนาะ
อ่าวงเล็บใหม่ เพราะว่าที่เดิมมันไม่มีแล้วมันย้ายมานี่
วงเล็บใหม่ เขาเฮ็ดไอ้นั่นเนาะ
ตามตาม GPS เวลาพิมพ์ก็ตรงนี้เลยครับ ตลาดป่ายางทางโค้ง
อันนี้ ตลาดเพียงอันนี้เด้หูหยังหูงัวหูควายนี่
วัวครับ
งัวเนาะ
มันปนกันมาครับ มีทั้งสองแบบ
ผู้ใหญ่เด้อันนี้งัว
ครับวัวนม
งัวนม
เอามาทำแบบนั้นนะครับ เผาแล้วก็แช่ไว้แล้วก็มาขูดมาลอก
โอ้นั่น โอ้นี่เจสำลีมาดิเจสำลีนี่นี่
ทำยากครับทำทุกวัน
นี่ครับเรารับลูกค้าเด้ออันนี้ อันนี้หูยังก็
มีหูวัวหูควายอะครับ
อันนี้ข้วยเบิ่งเนาะ
ครับยกพวงใหญ่ๆนี่พวงละสามร้อยเนี่ย
พวกละสามร้อยมันกินอยู่เบิดปีนะมึงนี่
ครับ ถ้าเล็กๆนี้ก็สามพวงร้อย
โอ้อันนี้คือ
ใช่พวงใหญ่
พวงใหญ่พวงละร้อยเด้อพี่น้องนี่
สามร้อย
โอ้ยสามร้อย
ไปสามร้อย
ครับ ถ้าแบบนี้สามพวงร้อย
กิน กินหมดปีก็บ่หมดนี่
ครับ
อืมเอาเดี๋ยวแนะนำเลยแนะนำเลยที่ตอนนี้ผมผมถ่ายยูทูบอยู่นี่
ครับครับ
อ่าแนะนำแนะนำเลยร้านชื่อชื่อชื่อร้านอะไรนี่
ก็นี่แหละครับ ตลาดป่ายางทางโค้งเนี่ยครับ ร้านเจ๊อ้อม เพราะว่าเดิมมันอยู่ที่เลยสะพานไป แล้วมันจะมีต้นยางเยอะๆแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
อันนี้ชื่ออะไรนี่
ผมชื่อกล้องครับ แต่ว่าก็เรียกร้านเจ๊อ้อมก็ได้ตลาด
ร้านเจ๊อ้อมเนาะ
ป่ายางทางโค้ง ก็สังเกตเนี่ยครับ ขี่มาเห็นบ้าน
อ่า
โมเดิร์นก็จอดเลย
โอ้
ครับ
รวยด้วยนี่ขายขายหนังวัวหนูหูวัวจะรวยด้วยนี่
ก็ขายตั้งแต่รุ่นแม่มาสามสามสิบกว่าปี
อ่า อันนี้เขาไปเอามาจากไสเนาะนี่เนาะ
ก็มาจากหลายที่เลยครับ เพราะว่ามาจากทางกันทรลักษ์มาจากทางยโสร้อยเอ็ดก็มาลงที่นี่
เออ เขาเขาไปเหมาน้ำลงเชือดบ่หรือจังได
มันจะมีคนที่เขาไปจัดหามาให้อีกทีครับ
อ๋อโอ้มีได้หนาหาให้เนาะ
เพราะเราไม่ไม่มีครับไม่มีเวลาไปเอง
เขามีหน้าที่ขายอย่างเดียวเนาะ
ครับ
บาดนี้เอามันขายหมดอยู่บ่เนี่ยเทศตอนนี้เทศกาลปีใหม่นี่ขายดีบ่
หมดครับผมผมหมดไป อันนี้ก็ไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็หมด
บอก
เพราะมันจะมีคนที่เขามาเหมาไป
เหมาเขาก็ไป
ครับ
พวกร้านก้อยลาบเนาะ
ใช่ครับ
อืม
มันมันเอาไปทำได้หลายอย่างครับ
เนี่ย
เอาไปสามารถเอาไปอบแห้งอีกทีแล้ว
ผมผมแหงเอาเพชรเอาเพชรยังกินหรอ
เอาไปทำต้มอย่างนี้ก็ได้บางคนเขาเอาไปให้ไปอบขายเป็นแผ่น
เออ โอ้ เออ
ให้สุนัขที่เขาเลี้ยงอ่ะเอาไว้แทะไว้อะไรเนี่ยเพื่อไม่ให้มันกัด้โซฟากัดขาตู้ขาเตียงอะไรพวกเนี้ย
โอ โอ้
มันทำได้หลายอย่างครับ
เนาะเอาพี่น้องตอนนี้ผมอยู่กับ เสียต้องต้องเอินเสียแหละเพราะว่าบ้านบ้านหลังละสิบล้าน ฝากติดตามช่อง YouTube เหยี่ยวHDZมวยสยาม มือนี้สองมกราคมหกหกพามาเบิงหูงัวหนังงัวหนังคุ้ยเนาะเอา
ครับ เดี๋ยววันที่แปดนี้ช่องเจ็ดเขาก็จะมา
ช่องเจ็ดพัฒมาเนาะ
ครับเขานัดไปแล้วนัดไปแล้วนัดไปแล้ว
เอาอย่าลืมติดตามช่อง YouTube เหยี่ยวHDZมวยสยาม สวัสดีพี่ไว้เสียสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ